ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ตัว New Holland ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ New Holland นะครับเป็นตัว ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าสิบ แรงม้า เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ New Holland นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เมื่อเทียบกับบอดี้ของ ตัว ที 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 ซี สี่สิบแปด อาร์ ก็จะมีมิติต่างกันอยู่นะครับ อตอนแรกก็คิดว่าจะ เปลี่ยนกระดองเฉยๆอันนี้ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ กับตัว ที ที สี่สิบแปด อาร์ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ยางหน้าก็เล็กกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็คนละตัวนะครับ เครื่องยนต์จาก ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นี่จะเป็นเครื่องยนต์ สี่สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนู้นนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ สองพันหกร้อย ยี่สิบเอ็ด ซีซี นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวคนละตัวนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้แรงบิด อ่า ห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สองพันหกร้อย รอบนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ก็ถังบรรจุน้ำมันก็ใหญ่กว่าตัว ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับ ตัวนี้บรรจุที่ ห้าสิบ ลิตรนะครับ อยู่ได้ ห้าสิบ ลิตร ก็ดูไปเรื่อยครับ ดูตัวนี้ก็ ตัวเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัดออปชันเรื่องของการ ของ พี ที โอ นะครับ เพราะว่าตัวตัว ที ที สี่สิบแปด อาร์ เนี่ย เวลายก พี ที โอ อุปกรณ์เนี่ย มันจะหยุดทำงานนะครับ พอเอาลงก็จะทำงานนะครับ แต่ตัวนี้ตัดระบบนั้นออกนะครับ ก็จะเหมือนของหลายๆค่ายที่ ใช้แบบ ยกยกไม่ตัดนะครับ ก็เรียกว่าแบบผสมนะฮะ ตัวนี้ก็ เครื่องยนต์ใหม่นะครับ สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ กรองอากาศก็ยังเป็นแบบแห้งสองชั้นนะครับ พี ที โอ ก็เป็นสองระบบ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับผมที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้เบาะก็จะเป็นใหญ่ๆนะฮะเบาะใหญ่ๆ นะครับ ตัด control ลงมาเลย คือเพิ่งเห็นนะครับของตัว ตัวนี้เหมาะสำหรับลงนานะครับเนี่ยข้างหลังจะปิดหมดเลยนะครับ ปิดกันกันขี้โคลนขึ้นมานะครับ เนี่ย ปิดทั้งหมดเลยมีกล่องอะไรให้ข้างหลังนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเห็นตัวจริงวันนี้นะครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะมีสปริงนุ่มให้ตัวได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็มีมือจับด้านขึ้นด้านฝั่งซ้ายนะครับ เกียร์ก็เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ synchro shuttle เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับแต่รุ่นรุ่นนี้ก็ต้องเหยียบคลัตช์อยู่นะครับ คือยังไงก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ส่วนอื่นนะครับก็ ตัวนี้น้ำหนักรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ เหมาะสำหรับลงนานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลพอดีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใส่ใบมีดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเสียงเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ คานหน้าตัวนี้ก็ออกแบบใหม่เป็นรุ่นใหม่นะครับจะไม่เหมือนตัว ที ที สี่สิบแปด อาร์ นะครับ สังเกตที่เพลาเพลาตั้งนะครับแล้วก็ตัวกระบอกไฮดรอลิกที่บังคับเลี้ยวนะครับ มาดูตัวตัวนี้นะครับเนี่ยจะคนละแบบนะครับ ออกแบบมาใหม่นะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ มีรูระบายนะครับ นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นคานตั้งนะครับเหมาะสำหรับลงนานะครับดอกยางตัวนี้ ไว้ลงนาโดยเฉพาะนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นใหม่ๆรุ่นใหม่ก็เป็นหน้าตาแปลกๆนะ เราอาจจะยังไม่คุ้นชิน คือมองดูก็อาจจะเหมือน หน้า <laughs> มีตานะครับมีจมูกมีปากนะครับ นะฮะ เหมือนหน้าสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งหรือสัตว์หรือแมงอะไรสักตัวหนึ่งหรือหน้าคนดุๆนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่จะจินตนาการไปนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มี อ่านะครับดูให้ดูก่อนนะครับขนาดยางนะครับดูขนาดยางนะครับ ขนาดยางยางนี้จะเล็กกว่าตัว ที ที สี่สิบแปด อาร์ นะครับ จะโดยเฉพาะยางหน้านะครับยางหน้านี้จะเป็น อ่า แปดจุดศูนย์ ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้นะครับยางหน้าเป็น แปดจุดศูนย์ ขอบ สิบแปด ซึ่งจะต่างกับตัว ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ที่เป็น อ่าขอบ แปดจุดสาม ขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับยางหน้าจะใหญ่กว่า คือแต่ตัวนี้แรงม้าจะเยอะกว่านะครับแรงม้าเราจะให้มาเยอะกว่า เครื่องยนต์เนี่ยถ้อยเสียนะครับ ถ้อยเสียจะออกแบบนี้นะครับแต่เสียงจะ ดูๆนิดนึงนะครับ ส่วนยางหลังนะครับยางหลังจะเท่ากันนะครับขอบ สิบสาม อ่า สิบสามจุดหก ขอบ ยี่สิบหก นะครับ บางยางลึกๆนะครับเหมาะสำหรับลงนานะครับ หูลากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับของ New Holland ตัวใหม่นะครับ ก็ดูแล้วน่าจะแข็งแรง เพราะว่ามีตัวคานรับข้างล่าง ตัวนี้นะฮะตัวค้ำตัวนี้นะฮะดูแล้วแข็งแรงนะครับ ส่วนชุดแขนก็เป็นตาไก่เบอร์หนึ่งนะครับ นะครับ สลักเบอร์หนึ่งนะครับคานเป็นเพลาตรงนะครับคานหลังเป็นคานตรงนะครับ เสื้อเพลาขนาดใหญ่นะครับ มีชุดปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟหรือไฮดรอลิกอ๋อตัวนี้ชุดไฮดรอลิกนะครับ ชุดไฮดรอลิกนะครับ สามารถต่อพ่วงกับชุดอุปกรณ์ไฮดรอลิกได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสาย ระบายไอนะครับ ในไฮดรอลิกนะครับ มีคานนิรภัยแบบนี้จากโรงงานนะครับ แต่รุ่นนี้ดีที่ว่าคานไม่สูงนะครับคานไม่สูง ซึ่งต่างจากตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยคานสูงมากเลยนะ ตัวสี่สิบแปด อาร์ ตัวเก่าสูงสูงไม่กันแดดนะตัวนี้ตัวนี้ไม่สูงมากครับตัวนี้พอดีพอดีครับ กันแดดได้นะครับ เกียร์ก็ใหญ่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ แป๊บนึงนะครับมือเดียวนะครับ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ครับ เป็นกองแห้งสองชั้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าแผ่นกันความร้อนนะครับป้องกันเครื่องยนต์ไป หาห้องห้องไฟห้องคนขับผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นกองแห้งสองชั้นนะครับ มีตะแกรง กันอ่าเขาเรียกว่ากัน กันพวก เศษฝุ่น ดอกหญ้าใบไม้ต่างๆนะครับเวลาถอดทำความสะอาดก็ดึงออก นะครับต้องขันตัวนี้นะครับต้องขันตัวนี้นะครับ ดูเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็แบตออกแบบได้ดีครับ เนี่ยมันมันมันยุบลงไปข้างล่างนะครับทำให้ไม่เกะกะนะครับ นี่ออกแบบดีครับออกแบบดี นะครับ มิติภายนอกนะครับ ส่วนแขนหาง <laughs> ไม่ใช่แขนยกนะครับดูแขนยกนะครับ ตัวนี้เราก็จะยกได้อยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวนะยกได้ยกได้สูงสุดอยู่ที่ เมื่อกี้ตัวตัวไหนแป๊บนึงนะครับ น้ำหนักที่สามารถยกได้สูงสุดอยู่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัม นะครับ น้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับน้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ช่วงล้อนะครับจะยาวกว่า นะครับกว้างกว่าตัวตัว ที ที สี่สิบแปด อาร์ นะครับช่วงนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวดู มาตรวัดครับ นี่มาดูข้างบนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องลองฟังเสียงดูนะครับ นะครับอุปกรณ์ก็จะเป็น ชุดเกียร์หลักก็จะมีสี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์ส่วนเกียร์ ตัวนี้ อือหือ ก็จะเป็นมี high มี low นะครับ ก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ มาดูเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์นะครับกุญแจอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ safety นะ ต้องเหยียบคลัตช์นะครับรุ่นนี้ นี่เกียร์จะเป็นเกียร์ synchro shuttle ครับเดินหน้าถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับเสียงเครื่องนิ่มมากครับ เสียงมันดุๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสี่สูบนะครับฟังเสียงนะ เกียร์ก็จะเป็น synchro shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ นี่ จะประมาณนี้ครับ พวงมาลัยเป็น power นะครับ หมุนเลี้ยวง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาตั้งเลี้ยวได้เยอะครับ เนี่ยมุมครับมุมมุมได้เยอะมากนะครับ แต่ปกติก็ถ้ารถจอดก็ไม่ไม่ ไม่ต้องหมุนขนาดนี้นะนี่เป็นสาธิตนะครับ ถังน้ำมันก็บรรจุห้าสิบลิตรครับเพียงพอครับใช้งานทั้งวันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบรกมือนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนทุกรุ่นนะครับเหยียบลงไปแล้วก็ดันขึ้นครับ นะฮะ เสร็จแล้วพอหยุดใช้ก็เหยียบเบรก นะครับเหยียบเบรกก็จะดีดขึ้นเองนะครับนะฮะ นะฮะล็อกพอแตะเบรก นี่ อ่าก็จะหลุดออกนะครับ มีไฟฉุกเฉิน นะครับตรงนี้นะครับ มีไฟเลี้ยว ไฟหน้าปรับได้สองระดับนะครับไฟต่ำไฟสูงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนค่าตัวก็ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ อันนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ครูอ่าติดต่อที่ โอชัยแท็กเตอร์หนองบัวลำพูนะครับผม ส่วนรายละเอียดอื่นนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ติดใบมีดนะครับ แต่ถ้าซื้อแบบนี้ก็จะมีเวทแถมให้แบบนี้นะครับ เวทหน้านะครับ เอาไปทำนาอย่างเดียวนะครับ ลงนาอย่างเดียว ส่วนรายละเอียด เรื่องการเช่าซื้อนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมมาติดต่อติดตามกันตอนหลังนะครับ แต่ราคาถูกกว่าแน่นอนครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ในราคานี้ที่ ห้าสิบ แรงม้านะครับของ New Holland ตัวใหม่นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่วิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ให้ดูมิติด้านหน้านิดนึงครับ อ่า เพลาหน้าเพลาตั้งขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆฮะ ใหญ่จริงๆนะฮะ นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ